สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เราก็อยู่กันใน map ยอดนิยมนะฮะ ที่มีชื่อว่า Infinity Isle นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณมาลหรือมาเล่นะฮะ ไม่รู้ว่าต้องอ่านยังไงนะฮะ อันเล่นเป็นพันธมิตรสีเหลืองอยู่ที่ฝั่งขวานะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณ Strangeness นะฮะเล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเขียวนะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะฮะ อ่า ซึ่งผมก็จะเรียกสั้นๆว่าญี่ปุ่นนะฮะ โอ้ ฝั่งสีเขียวทำไม อ๋อ อย่าบอกนะฮะ ว่าจะมาสร้างโรงไฟฟ้าสุดขอบแมปตามสไตล์นะฮะ อ๋อ ยังไม่สุดขอบแมปนะฮะ แต่ก็เทียบเท่านั่นแหละนะฮะ แอบมาสร้างซ่อนไว้นะฮะ ณ จุดนี้นะครับผม อ่า น่าสนใจนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ฐานทัพอากาศมาแล้ว แล้วฝั่งสีเหลืองพับ เอ็ม ซี วี หายไปไหนแล้ว อยู่นี่หึสีเหลืองจะเล่น เอ็ม ซี วี Push นะฮะ โรงไฟฟ้ามาปั๊บ สนามบินต่อปุ๊บ นะฮะ โอ้โห ถ้าจะเล่นแบบ เอ่อ เอ็ม ซี วี Push แล้วก็ Vindicator Rush อย่างนี้นี่มันต้อง ต้องมี skill micro ที่ดีมากเลยนะ แล้วเมื่อกี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฝั่งสีเหลืองมา scout เมื่อกี้เห็นไหมฮะ ยังไม่เห็นนะครับ อุ้ยนิดเดียวจริงๆเนี่ย อีกนิดนึงนี่คือเห็นเลยนะอ่าแต่ตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีเขียว โอ้โห double dojo นะฮะ โรงฝึกสองโรงเลยนะครับ สร้างเป็น Tank Buster กับ Imperial Warrior นะฮะ นักรบจักรวรรดินั่นแหละนะฮะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Imperial Warrior นะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ บึ้มใส่โรงไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห แต่ตรงนี้ เอ้า ฝั่งสีเหลือง โอ้โห เอ็ม ซี วี เข้ามากลางในบ้านอย่างนี้เลยเหรอฮะ น่าสนใจนะ ยังไงล่ะครับเนี่ย ฝั่งสีเขียวต้องดึงทหารราบเข้ามานะฮะ อ่า สร้างโรงทหารแล้วก็ขายทิ้งนะ จังหวะนี้ เอ็ม ซี วี พับเก็บเป็นรถเรียบร้อยจะหนีลงน้ำใช่หรือไม่ ก็คงต้องอย่างนั้นนะฮะ อ่า ป้อมปืนมาแล้วนะ ป้อมปืน missile แต่ทำ damage ได้ดีกับเป้าหมายทุกประเภทนะฮะ โอเค ยิงรถกับแร่แตกปุ๊บ ยุบทิ้งเลยนะ โอ้โห น่าสนใจนะ แล้วอย่างนี้ว่าไงครับฝั่งสีเหลือง โอเค มากลางเป็นสถานีก่อสร้างณจุดนี้นะฮะ Construction Yard นั่นแหละนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวว่ายังไงครับ ถอยกลับก่อนนะฮะ ไม่ไหวนะ ตรงนี้ตรงไฟฟ้าสนามบินแล้วเครื่องบินยังอยู่ไหม อ่า มีอพอลโลอยู่ลำหนึ่งนะฮะณจุดนี้ แล้วก็ Vindicator อีกสาม โอเค ตามสูตรเลยนะฮะ อ่า หนึ่ง Apollo สาม Vindicator แล้ว อ่ะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรต่อไป แต่ที่แน่ๆฝั่งสีเขียวนี้คงจะต้องเล่นโรงรถซะหน่อยแล้วนะ ที่แน่ๆคือ ควรที่จะเล่นตัวเทงูนะ และป้อมปืน missile โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะ ยิงรถเก็บแร่ไล่รถเก็บแร่ออกไปก่อนนะ จังหวะนี้ป่วน economic ไปแป๊บหนึ่งนะก่อนที่จะกลับเข้าส่งแร่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ตามปกตินะ อ่า ตรงนี้ไหมครับ Vindicator หย่อนระเบิดลงไป โอ้โหสามสามเก้าเอ๊ะเก้าลูกไหม น่าจะใช่นะ แล้วจังหวะนี้ไว้ครับ โรง โรงถลุงแร่แล้วก็สนามบินนะฮะฐานทัพอากาศนั่นแหละนะครับ สร้างไว้อย่างนี้เลยนะ น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้สนามบินตรงนี้ขายทิ้งนะฮะฝั่งสีเหลือง ในขณะที่ฝั่งสีเขียวส่งทหารเข้ามาเจาะรั้วแล้วก็ยิงเข้าไปเอาทหารตาย โอเค อย่างที่เห็นไปนะแต่ว่าโรงไฟฟ้ายังอยู่นะฮะอ่า ตรงนี้เอ๊ะยังไงครับฝั่งสีเขียว เอา nano core มา ตันทางเลยฮะอืมก็ไม่ใช่ว่าจะขัดขวางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแค่ทำให้รถเก็บแร่นี้ต้องเดินทางไกลขึ้นฮะแล้วก็ ส่งแร่ช้ากว่าเดิมนะ แค่นั้นเองนะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยบ่อน้ำมันตรงนี้บ่อน้ำมันก็ฝั่งสีเหลืองไม่ได้ยึดด้วยนะ เครื่องบินทิ้งระเบิดบินไปสามลำนะฮะ ทิ้งระเบิดลำละเก้าลูกเอ้ยลำละสองอ่าลำละสามลูกนะสามสามเก้าเรียบร้อยครับโรงไฟฟ้าไปแล้วนะ ปิดเทคไปนะ แล้วทำไมฝั่งสีเขียวเขาไม่ขึ้นโรงรถสักทีนะคืออย่างน้อยๆจะได้สร้างเทงูขึ้นมาเคาน์เตอร์ตัวเครื่องบินได้นะ แล้วอีกอย่างตัวเทงูมันลงน้ำได้ด้วยนะทหารราบฝั่งญี่ปุ่นนี่คือลงน้ำไม่ได้นะ นอกจากตัวคอมมานโดนะ อ่า ตรงนี้ว่ายังไงโรงสกัดสินแร่ โดน damage ไปนิดนึง เอ๊ะแล้วทหาร Tank Buster ยิงไม่ถึงเหรอฮะระยะนี้น่าจะไม่ถึงหรอมั้งอ่า ตรงนี้อ้าวโรงเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะฮะโอ้โห แล้วยังไงฝั่งสีเขียวเอาโรงเก็บแร่สลับไปใช้ป้อมปืนนะฮะป้อมปืนกล แล้วก็อย่าบอกนะว่าจะลงน้ำมายิง ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเจอ Vindicator ทิ้ง bomb ใส่ก่อนไม่น่าจะเหลือนะเรียบร้อยครับผมอุ้ยได้อยู่นะฮะ damage ไม่พอนะครับอ่าตรงนี้ย่อส่วนลงไปเลยนะ Cryocopter มาแล้วนะฮะ ก็ส่งเข้าไป ทำอะไรครับยิงรถเก็บแร่นะฮะ แช่แข็งไปนะโอ้โหเกมนี้น่าลุ้นมากเลยนะว่าใครจะกดยอมแพ้ก่อนนะ แข็งไปแล้วเรียบร้อยครับหย่อนระเบิดลงไปเน้นๆหนึ่งลูกนะ คันต่อมานะ แล้วคันนี้ก็ แข็งเรียบร้อยครับบึ้มเรียบร้อยนะฮะ อ่า อย่างวันนี้ Cryocopter ยิง เอ็ม ซี วี ไหมใช่จริงๆด้วยนะ อือหือลงน้ำแล้วนะครับฝั่งสีเขียวนะ ไม่ครับ Vindicator ลอยลำรอเลยนะ โอ้โห อ่ากลางเป็น สถานีก่อสร้างด้วยเช่นกันนะครับ อืม แล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองเขาสร้างอะไรอยู่เนี่ยน่าจะเป็นป้อมปืนนะเนี่ย จุดนี้นะโอ้โหระวางข้างๆกันอย่างนี้เลยนะอ่าสร้างขึ้นมาแล้วนะครับป้อมปืนนะฮะ ยิงเข้าไปเลยนะครับ โอเคฝั่งสีเขียวต้องพับเก็บนะฮะลำแสงแช่แข็งลงมานะครับมันจะโดนฐานตัวเองไหมเนี่ยยิงตรงนั้น อ่าแต่ที่แน่ๆนะครับฝั่งสีเขียว เอ็ม ซี วี นี่ก็โดนป้อมยิงอยู่นะมีไครโอคอปเตอร์คอย ยิงลำแสงแช่แข็งไปด้วยนะแต่ก็คงจะต้องใช้เวลาแบบ นานเลยนะฮะ สักครู่หนึ่งที่ยาวนานนะเพราะว่า เอ็ม ซี วี เนี่ยมัน ด้วยความที่เลือดมันเยอะนะกว่ามันจะแข็งนะ แต่ถ้าหากว่าแข็งปั๊บเนี่ยผมว่าฝั่งสีเหลืองนี่คือทิ้งบอมใส่ลงไปเลยนะเรียบร้อยเลยนะ แล้วฝั่งสีเขียวก็ไม่มีอะไรมาต่อต้านอากาศยานด้วยนะเนี่ยอย่างที่เห็นนะแล้วตอนนี้กดสร้างอะไรมาเอ่ย น่าจะป้อมปืนละมั้งนะ ฐานป้องกัน วี เอ็กซ์ ตรงนี้ไงครับโรงไฟฟ้านะของฝั่งสีเหลืองนะครับแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับฐานใหญ่บึ้มไปแล้วนะอืม engineer ก็ตามไปนะฮะ กลายเป็นก้อนเนื้อที่จมลงสู่ก้นสมุทรนะฮะ โอ้โห นานๆที่จะได้เห็น เอ็ม ซี วี ถูกแช่แข็งนะ เป็นภาพที่ ไม่ใช่ว่าจะหาดูกันง่ายๆนะท่านผู้ชม <laughs> เออ จี จี ครับฝั่งสีเขียวไม่รอดแล้ว เล่นอะไรไม่ได้แล้วนะฮะจังหวะนี้ เจ้ารถเก็บแร่ มากระหน่ำยิงฐานฝั่งสีเหลืองนี้ก็ไม่น่าจะไหวนะฮะ อ่า และตอนนี้เวลาเจ็ดนาทีกว่าๆนะฮะ เขาก็ยังไม่กดยอมแพ้นะฝั่งสีเขียวนะ โอเคสิ่งก่อสร้างหลังสุดท้าย ฝั่งสีเขียวสู้จน วินาทีสุดท้ายจริงๆฮะ หย่อนลงไปตูมจบเกมนะฮะ <laughs> โอ้โห จบแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ผมว่าฝั่งสีเขียวนี่ พลาดตรงที่เขาไม่ขึ้นโรงรถสักทีนะคือเน้นโรงทหาร หนักๆเลยนะแต่ว่าเขาลืมคิดไปอย่างหนึ่งนะว่าทหารเนี่ยมันลงน้ำไม่ได้นะครับแล้วฝั่งสีเหลืองนี่ก็ เอา เอ็ม ซี วี ลงน้ำสร้างฐานสร้าง เอ่อเครื่องบินขึ้นมาก็จบเกมเลยนะเรียบร้อยนะครับสรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณมัลฝั่งสีเหลืองนะฮะ อ่าแต่ว่าทรัพยากรในฝั่งสีเขียวนำนะฮะอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่เห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ